สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ Thainews ออนไลน์นะคะ พาไปชมชีวิตของคุณจอยค่ะ คุณจอยเนี่ยที่เป็นเมียหลวงไปบุกงานแต่งที่เป็นข่าวเลื่องลือเมื่อปีที่แล้วนะคะ เธอเนี่ยได้ออกมาอวดลุคใหม่หลังจากรับราชการค่ะ บอกเลยว่าทำเอาพ่อแม่เห็นแล้วเนี่ยน้ำตาซึมเลยนะคะ เรียกว่างานนี้ค่ะหลายๆคนคงยังจำได้ดีนะคะสำหรับโลกโซเชียลที่หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจในเคสของคุณจอย เมียหลวงบุกงานแต่งค่ะ โดยเธอเนี่ยมีการถือทะเบียนสมรสนะคะ พุ่งตรงเข้าไปที่สามี ขณะที่สามีเนี่ยกำลังเข้าพิธีแต่งงานกับสาวอีกคนค่ะ จนครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นเหตุการณ์ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ไปทั้งโลกโซเชียล ต่อมาค่ะ พอรับรู้เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นใช่ไหมคะ คลินิกชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ ก็ได้ประกาศขอทำศัลยกรรมให้กับเธอ แล้วชีวิตของเธอเนี่ยก็พลิกโอ้โหสวยขึ้นมากๆกลายเป็นคนละคนเลยนะคะ ในเวลาต่อมาค่ะ คุณจอยเนี่ยเมียหลวงบุกแต่งงานคนนี้แหละ ก็ได้ประกาศข่าวดีกลางโลกออนไลน์ค่ะ เพราะว่าเธอนั้นเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความหลังจากบรรจุเข้ารับราชการสำเร็จค่ะ บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นจริงๆ แฮชแท็กฝันที่เป็นจริง แฮชแท็กในที่สุดก็ทำได้สักที แล้วก็โพสต์อีกหนึ่งครั้งนะคะ บอกว่าขอบคุณมิตรภาพดีๆ ความทรงจำดีๆ 12 ปีที่เคยทำงานร่วมกันมา ถึงแม้จะมากันไม่ครบเพราะติดภารกิจ แต่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาที่ทำงานร่วมกันมา ทั้งคอยสนับสนุนให้กำลังใจ คอยช่วยเหลือในทุกๆด้าน ที่ช่วยสั่งสอนช่วยเตือนสติ อยู่กันรักกันเหมือนครอบครัว ที่สำคัญขอบคุณเถ้าแก่ร้านที่คอยช่วยเหลือมาตลอด และช่วยสนับสนุนในยามทุกข์ยากเสมอ แฮชแท็กเลี้ยงส่ง แฮชแท็กยินดีกับหน้าที่การงานใหม่ วันนี้ค่ะ เราก็เลยจะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มาเปิดภาพล่าสุดของคุณจอยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเมียหลวงคนนี้เนี่ยบุกงานแต่งแล้วก็โด่งดังขึ้นมา จนเรียกได้ว่าชีวิตเธอเนี่ยพลิกผันมากๆเลยนะคะ หลังจากรับราชการเนี่ยก็ทำเอาพ่อแม่น้ำตาซึมเลยค่ะ ส่วนทางด้านอดีตสามีนะคะ ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยไม่เสียดายก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ เธอเองเนี่ยได้มีการโพสต์ Facebook นะคะ ขณะสวมชุดราชการ โอ้โห สง่าผ่าเผยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนะคะ กราบพ่อแม่ค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลด้วยค่ะ พร้อมกับมีการระบุข้อความนะคะ บอกว่าวันแรกของการเป็นข้าราชการ ท่ามกลางชาวเน็ตค่ะ ที่ได้เห็นภาพนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างมากมายทีเดียวค่ะ ทั้งเก่งทั้งสวยขนาดนี้นะคะ ชีวิตดีขึ้นสุดๆเลยค่ะคุณจอยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม